คอมเมนต์สนั่น เก๋ไก๋โพสต์คลิปล่าสุดคู่กับแน็ก ชาลีเป็นคลิปนี้ แม้ยังไม่ออกมาบอกว่าสถานะที่ชัดเจนคืออะไร แต่โพสต์ของฝ่ายหญิงก็ทำเอาหลายคนชัดเจนแล้วว่าเลิกกันแล้ว ระหว่างเก๋ไก๋สไลเดอร์และแน็ก ชาลี สาวเก๋ไก๋ก็โพสต์ทำนองว่าอกหัก ล่าสุดนั้นสาวเก๋ไก๋ได้โพสต์คลิปคอนเทนต์เมื่อเก๋ไก๋หลงอยู่ในป่าเป็นเวลา 3 เดือน X แน็ก ชาลี ลงช่อง YouTube เก๋ไก๋สไลเดอร์ ท่ามกลางแฟนคลับได้เข้ามาชมก็คอมเมนต์ว่า เวลาที่เธอสองคนอยู่ด้วยกันแล้วรู้ไหมมันดีที่สุด ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะ เธอมันเหมาะสมกันอย่างยิ่ง ปรับจูนกันถูกที่ถูกเวลาความรักมันก็จะมีคุณค่าในตัวของมันเอง ในคลิปบอกทุกอย่างของความรู้สึกของเธอสองคนไว้หมดแล้ว กลับมาหากันและกันนะ รักแล้วก็เข้าใจกันให้มากขึ้น รักทั้งสองคนแน็กเก๋ เพราะเธอเกิดมาคู่กัน เขาเกิดมาเพื่อกันและกันจริงๆ คงหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว เหมาะสมกันมาก รักกันนานๆนะ พวกเราเป็นกำลังใจให้รักทั้งคู่ เป็นคลิปที่เหมือนชีวิตรักจริงๆของทั้งคู่ ชาลียอมทิ้งสัตว์สิ่งที่รักออกจากป่า ไปสร้างครอบครัวกับคนรักก็คือเก๋ คลิปบอกรักบอกความสดใส รักทั้งคู่ ขอให้เข้าใจกันรักกันตลอดไป FC NK ไม่ว่าทั้งคู่นั้นจะไปไกลแค่ไหน วันหนึ่งวันใดขอให้กลับมายืนที่เดิม ที่ที่ใจคุ้นเคยนะคะ ยิ่งดูยิ่งรักคู่นี้ ขอให้ปรับความเข้าใจกัน รักกันไปนานๆนะครับ เราเชื่อว่าทั้งคู่คือรอยยิ้มของกันและกัน ณัฐิชาลี กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ อยากให้ทั้งสองนั้นกลับมาเหมือนเดิม